เรื่องต่อไปนี้ก็เพิ่มแง่คิดมีนิดนึงสำหรับค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมบูรณ์ค่าเดียวบนช่วง i ตัวนี้ไม่ใช่ integer ไม่ใช่จำนวนเต็มนะเป็นช่วงอะไรก็ได้ที่เนี่ยแหละที่อุปโลกสถาปนาขึ้นมาเนี่ย ถามว่าเขาจะพิจารณาค่าเดียวคืออะไรเราจะดูในลักษณะของสัมพัทธ์มากกว่าคือค่าวิกฤตนั่นแหละถ้ามันมีสัมพัทธ์เพียงค่าเดียวไอ้ค่านั่นแหละจะเป็นสัมบูรณ์ด้วยในตัวทันที ผมกำหนดก่อนให้ fx เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องบนช่วง i นี่ และ มีค่า สูงสุด หรือต่ำสุดนะ สัมพัทธ์ เพียงค่าเดียว บนช่วง i แล้วจะเกิดมา2ข้อคือ ข้อ1ถ้า fx มี ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์นะคือมาจากค่าวิกฤตอะ ที่ x 0แล้ว f ของ x 0ตัวเนี้ย จะ เป็นค่า ต่ำสุด ต่ำที่สุดแล้วอ่ะบนช่วง i หรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่2อันนี้ต่ำสุดใช่ไหม กับถ้ามันเป็นค่าสูงสุดเช่นกันถ้า fx มีค่าสูงสุด สัมพัทธ์ ที่ จุด x 0นะแล้ว f ของ x 0จะเป็นค่า สูงสุดคือสูงสุดสัมบูรณ์บนช่วง i โอเค จำไว้เลยนะ i เนี่ยผมจะ เป็นช่วง เปิดหรือปิดก็ได้ เช่น ไอช่วง i ของผมนะจะให้คุณเห็นเลยมันจะเป็นลบ infinity ถึง infinity ก็ได้ ยาวเฟ้ยเลยหรือจะบอกว่าเป็นอะไร ช่วงปิด AB ที่เราคิดมาก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือจะบอกว่า นี่ปิด A เปิด B เปิด A ปิด B หรือจะบอกว่าเป็นเปิด A เปิด B ทั้งคู่ก็ได้ สิ่งที่เขาคิดก็คือมีเงื่อนไขว่ามันมีสัมพัทธ์เพียงค่าเดียวและไอ้ตัวนั้นน่ะจะเป็น ที่สุด คือสูงที่สุดหรือต่ำที่สุดถ้ามันมีเพียงค่าเดียว แค่นั้นแหละหน้าตากราฟวาดคร่าวๆสมมติผมวาดปั๊บฟับ ประมาณนี้ฟุบฟุบฟุบ ตัวไหนอ่ะ มีสัมพัทธ์เพียงค่าเดียวอะไรพวกนี้นู่นนั่นเงี้ยคุณก็ต้องพิจารณาเอาเนี่ย โอเคไม่มีอะไรเดี๋ยวมาทำกันดูโจทย์ดีกว่า ตัวอย่างที่1คือ จงหาค่าสูงสุดต่ำสุดสัมบูรณ์ของ f(x) ปกติเลย 3x กำลัง4บวก 4x กำลัง3บนช่วงลบ infinity ถึง infinity ลักษณะของกราฟคำว่าเพียงค่าเดียวเนี่ยจะมาในรูปของยกช่วงมากกว่าคือช่วงอนันต์ลบ infinity ถึง infinity เลยถามว่าค่าเดียวตรงนั้นคืออะไรแล้วมันจะมีค่าเดียวคำว่าค่าเดียวมันคือสูงที่สุดมีค่าเดียวต่ำที่สุดมีค่าเดียวไม่มีอย่างอื่นแล้วดู เพราะมันเป็นเต็มช่วงคุณหา diff มาปกติเลย f prime x เท่าไหร่ ตบ 12x กำลัง3บวก 12x กำลัง2ก็ต่อไปหาค่าวิกฤต f prime x เท่ากับ 12x กำลัง3บวก 12x กำลัง2เท่ากับ 0 ผมดึง 12x กำลัง2ออกมา เหลืออะไร x บวก1เท่ากับ0 x ของผมก็จะมี2ค่าคือไอ้12นี่ไม่เกี่ยวแล้วถ้าเอาลงไปหาร จะเหลือ0กับลบ1นั่นเอง ตามหลักการคิดคุณก็คิดเหมือนการทดสอบโดยใช้อนุพันธ์ดับ1อ่ะเขียนเส้นจำนวนเนี่ยปั๊บปั๊บลบ1กับ0อันนี้ก็เป็น f prime x เท่ากับเท่าไหร่ ผมเอาลอกตรงนี้มานะ 12x กำลัง2ของกับ x บวก1เอาเลขไปใส่ผมเอาเลขอะไรก็ได้ที่มากกว่า0ใส่เข้าไปเพื่อที่ต้องการจะดูว่าเครื่องหมายมันน่ะคือเครื่องหมายอะไรบวกหรือลบใส่เข้าไปตุ๊บอันนี้ก็บวกอันนี้ก็บวกผมใส่เลยปั๊บ ระหว่างลบ1ถึง0คือลบ 0.5 แล้วกันผมใส่เข้าไป ลบ 0.5 กำลัง2ก็บวกลบ 0.5 บวก1มันก็บวก นี่สั่งงาน กับน้อยกว่าลบ1คืออะไรผมเอาอะไรดีลบ10ก็ได้เอาลบ10กำลัง2ก็บวกลบ10บวก1เป็นลบ9เฮ้ยเป็นลบเว้ย บวกคูณกับลบมันก็เป็นลบ ถามว่ามันเปลี่ยนฟังก์ชันแค่ ตรงนี้แค่นั้นเอง จากฟังก์ชันลดกลายเป็นฟังก์ชันเพิ่มมันเกิดค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ค่าเดียว เพราะฉะนั้นไอ้ค่าต่ำสุดสัมพัทธ์เนี้ยจะเป็นค่าต่ำสุดสัมบูรณ์ไปด้วยในตัวเลยทั้งช่วงอนันต์ ผมสรุปเลย เพราะฉะนั้นคืออะไร f ลบ1เนี่ยนะของลบ1เนี่ย เป็นค่า ต่ำสุดสัมพัทธ์ เพียงค่าเดียวที่คุณเห็นนะบนช่วงนี้นะ และอะไร ต่ำสุดสัมบูรณ์ด้วยเพราะมีค่าเดียว เพราะฉะนั้น f ลบ1ได้เท่าไหร่คุณก็เอาลบ1ใส่เข้าไปในสมการเริ่มต้น เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ได้เป็นบวกเนาะอันนี้ได้ติดลบเหลือ3ลบ4ว่างั้นเถอะคือ ลบ1เสร็จแล้ว จบตัวอย่างที่1ตัวอย่างที่2จงหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมบูรณ์ของ f(x) เท่ากับ ลบ x ลบ1ส่วน x บนช่วงเปิดนะ0ถึง infinity เหมือนเดิมดิฟอันนี้คือเป็นช่วงอนันต์ใหม่แล้วนะจะเป็นช่วงอนันต์มาผมดิฟก่อน จัดใหม่ก่อนดีกว่า f(x) ของผมจะได้ดิฟง่ายๆลบ x ลบ x กำลังลบ1ผมเอา x ตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะจะเป็น x กำลังลบ1ดิฟปกติไปดิ f prime x เท่าไหร่ ลบ1ตบลงมาตุบเป็นบวก x กำลังลบ2จัดรูปนิดนึงบวก1ส่วน x กำลัง2หากรณมาปึ๊บลบ x กำลัง2บวก1ส่วน x กำลัง2ผมแบ่งที่ไว้ก่อนเดี๋ยวใช้ หลังจากนั้นทำอะไรต่อ หาค่าวิกฤต ผมก็เป็น f prime x นะเท่ากับผมขอดึงลบออกมาก่อนเลยลบวงเล็บเปิด x กำลัง2ลบ1ส่วน x กำลัง2เท่ากับ0เพื่อคุณจะได้เห็นภาพผมขอแยกตัวประกอบให้เห็นเลย ปึ๊บอะไร x ลบ1 x บวก1ผลต่างกำลัง2นะ x กำลัง2เท่ากับ0และถามว่าเราจะพิจารณาค่า x ที่เป็นอะไรได้บ้างดู รู้ละมี 1 มีลบ1มี 0 0 ตัวนี้ทำให้ f prime x หาค่าไม่ได้ แต่ขอโทษมันไม่ได้อยู่ในโดเมน แทนก็ไม่ได้ด้วย และเขาก็ไม่ได้ต้องการ0ในโดเมนด้วย ผมไม่ใช้ จริงๆแล้วถ้าคุณหามา x จะได้เป็นลบ1 0 1 แต่0มันใช้ไม่ได้ เขาไม่ได้ต้องการในนี้ อะไรอีกลบ1ก็ใช้ไม่ได้เช่นกัน เพราะไม่ได้อยู่ในช่วงที่เขาพิจารณา เขาพิจารณาที่ 0 ถึง infinity ตัวนี้ไม่ใช้นะเว้ย x ที่ใช้ได้จริงๆมีแค่ 1 เสร็จแล้วคุณก็เขียนเส้นจำนวนปกติเริ่มที่เลข0ไปปั๊บ เพราะ0เขา ต้องการที่0ถึง infinity นี่ เลข1แค่นี้ แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไร f prime x เท่ากับผมเอาตัวนี้มาคิดแล้วกันลบ x อะไรลบ1 x บวก1ส่วน x กำลัง2ผมเอาเลข2ก็ได้ใส่เข้าไป ดูแค่เครื่องหมายบวก บวกบวกแต่มันมีลบข้างหน้าปั๊บจบเลยลบ ระหว่าง0ถึง1ผมเอา 0.5 ใส่ อันนี้ติดลบ บวกบวก และมันมีลบข้างหน้า มันก็เลยเป็นบวกปั๊บเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฟังก์ชันเพิ่มก่อนแล้วมาลด สังเกตว่าบนช่วงที่เขาต้องการเนี่ยผมมีค่า สูงสุดสัมพัทธ์เพียงค่าเดียว มันก็จะเป็นสัมบูรณ์ไปด้วยในตัวเลยในช่วงนี้ ก็คือ f 1 เป็นค่า สูงสุด สัมพัทธ์ และมันมีเพียงค่าเดียวใช่ไหม และสัมบูรณ์ เพราะฉะนั้น f 1ของเราคือเท่าไหร่เอา1ใส่ไปในสมการเริ่มต้นลบ1ลบ1ส่วน1คือลบ2นี่คือ0บนช่วงนี้0ถึง infinity เสร็จแล้วจบ